เอาแม่ไม่ได้ทำอะไรนี่ แม่ไม่เห็นป้ายเขาหรอ
เห็นอยู่ แต่มันสุกแล้ว แม่จะเอาแต่เนื้อมัน อืม อืม มันสุกแล้วมันสุกแล้ว เขาเอาไว้เฮ็ดพันธุ์ หอมเป็นตาแซ่บ อุ้ย อุ้ย อืม ได้แล้วพี่น้องได้แล้ว อืม เอาซ้ำนี่ก็พอ อีกจักหน่อยอีกจักหน่อย แจ๋วเลย ไปแล้วเด้อพี่น้อง